ถ่ายคอนเทนต์ได้ทุกที่แล้วค่ะ มีขาตั้งกล้องแบบนี้ ราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักพันเลย เป็นทั้งขาตั้งกล้อง เป็นทั้งไม้เซลฟี่ เป็นทั้งเอาไว้ถ่ายคอนเทนต์ คือครบจบในหนึ่งเดียวที่หนีบมือถือเขาแน่นหนาค่ะ
ที่
ไม่ต้องกลัวโทรศัพท์ร่วงเลย สามารถหมุนได้แบบนี้ แล้วเขาสามารถยืดปรับระดับได้ทุกคนดูดิ
นี้
คือยืดได้สูงมาก สูงกว่าแอร์อีกนะ เขายืดได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยคราวนี้ถ่ายได้ทุกมุม ถ่ายได้ทุกที่ น้ำหนักเบาพกพาง่ายค่ะทุกคนค่ะ
ที่
เวลาพับเก็บก็คือน้ำหนักเบากางออกก็ง่าย
เลย
พับเก็บก็ง่ายค่ะ สะดวกมากไปถ่ายคอนเทนต์ที่ไหนเนี่ยถือไปตัวเดียวจบสาย
จะ ใส่
content creator แบบเราค่ะ ตั้งกล้องสำคัญมากเลยค่ะลองมาหลายแบบแล้วไม่จบอ่ะทุกคน
ค่ะ
รุ่นนี้อันเดียวจบเลย มีรีโมทมาด้วยนะตัวรีโมทสามารถควบคุมระยะไกลได้ค่ะ
ตัว
ไม่ว่าจะเป็นกดถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอได้หมด ไม่เกะกะพกพาง่ายถ่ายได้หลายมุม ไม่ต้องพึ่งให้คนอื่นถ่ายคลิปถ่ายรูปให้แล้วค่ะ มีขาตั้งกล้องอันเดียวพกไปคาเฟ่ก็คือมีรูปเก๋ๆได้ด้วยมือเราราคาเขาก็น่ารักค่ะ
รัก
แล้วก็พกพาสะดวกใส่กระเป๋าได้สบายมากพิกัดไว้ให้นะคะ
แปะ
ตอนนี้มี flash sale รีบกดเลยนะทุกคนของหมดไวมาก